สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าคุณสกลนคร Channel นะครับ วันนี้ก็พาพบกับ Komatsu MO นะครับ M0 นะครับ PC 200นะครับ แต่งขอบสระนะครับตอนนี้ก็ดึง slope ครับ คันนู้นก็ดึง slope นะครับ slope นี่ก็เอียงน่าจะประมาณ45องศานะครับ ปล่อยให้ดินมันแห้งนะครับเลยมาแต่งขอบสระได้นะครับ วันนี้ก็น่าจะไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็เกาขึ้นเฉยๆนะครับไม่ได้แต่งสวยอะไรนะครับ เกาขึ้นให้เป็นรูปทรง สวยๆเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการ ของอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับของโรงเรียนนะครับไปขอนะครับ ไปขอพวกกรมพัฒนาภูพานสกลนครนะครับ มาขุดสระให้โรงเรียนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายวันละเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่รู้ก็ รถเช่ามานะครับวันละ 4,000 นะครับน้ำมันเขาเติมให้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เร่งเต็มที่นะครับโคมัตสุ ถ้าเร่งเต็มที่ก็มันก็จะเปลืองน้ำมันหน่อยนะครับ รถมันแรงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเร่งแรงนะครับ รถมันแรงอยู่แล้ว ทำงานได้เร็วนะครับ ทำงาน2คันนะครับ กับอีกคันหนึ่งก็ XG มานะครับรถจีนนะครับ อันนี้ก็ถ้าดินไม่แห้งมันแต่งไม่ได้นะครับแต่งขอบสระไม่ได้ แต่ก็จะมีอีกคันนึงนะครับผมลืมบอกนะครับมีอีกคันนึงนะครับ จะขายเหมือนกันนะครับ Komatsu รุ่น8 MO เหมือนกันนะครับจะขายล้านเจ็ดนะครับประมาณ1.7 ล้านกว่าๆนะครับ คันนั้นก็จะขายเดี๋ยวผมยังไม่ได้ไปถ่ายให้ชมเลยนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับสภาพก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ คันนั้นก็ ประมาณหมื่นชั่วโมงนะครับ ประมาณ5 ปีนะครับคันนั้น สภาพก็โอเคใช้ได้เหมือนคันนี้แหละครับ ผมก็มันไกลครับผมเลยยังไม่มีเวลาไปถ่ายนะครับ มันไกลด้วยก็กลัวโควิดด้วยนะครับ เลยไม่กล้าไปไหนไกลครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับถ้าแต่งนะครับ อันนี้ถ้าแต่งแล้วแต่งก็ถอยออกไปเลยนะครับ ถ้าเดินเข้ามาอีกไม่ได้นะครับต้องแต่งใหม่ครับก็เสียเวลาไปเป็นวันสองวันนะครับ ถ้าดินแบบนี้นะครับ Komatsu นะครับ Komatsu ตอนพ่อผมซื้อนะครับคันรุ่นแรกนะครับ Komatsu รุ่น8รุ่นแรกนะครับ มันจะมีกระจกแถมนะครับตรงหัวเก๋งตรงแถว ถังน้ำมันนะครับตรงแถวถังน้ำมัน แล้วก็ตรงแถวบันไดขึ้นนะครับ แล้วก็ ตรงแถว ท่อไอเสียนะครับมันจะแถมให้4บานนะครับ ตอนพ่อผมซื้อ แล้วก็มันจะแถมมาอีกนะครับแถมประมาณอัน2อันนี่นะครับแถมไว้ เผื่อกระจกแตกครับ ส่วนมากก็ของแถมเยอะครับ Komatsu มันก็แล้วแต่เงื่อนไขของเขาด้วยนะครับ แถมชุดแถมกองแถม จาระบีเป็นหลอดให้ครับ เยอะครับ ส่วนคันนั้นก็ยังไม่ได้ไปซ่อมแอร์นะครับคนขับก็น่าจะร้อนน่าดูนะครับ สระนี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมมณฑลเลยนะครับ แต่อะไรมันจะแพงนะครับ komatsu อะไรแพงมากเลยนะครับ นี่ก็ได้เกาะช่วยตัวเองขึ้นนะครับ โอ้ สวิงชนต้นไม้นะครับผม การรับงานขุดสระนะครับ การรับงานขุดสระหรือว่าลอกคลองลอกหนองนะครับ ก็ ต้องเล่นรถใหม่นะครับ ถ้าเล่นรถเก่าแล้วมันไม่ได้งานนะครับ ต้องเล่นรถใหม่นะครับ ถ้าเล่นรถเก่าก็ต้องหาแบบ ราคาแบบ90% 80% นะครับ เอามาใช้งานนะครับ ไม่งั้นเราเอามาทำงานมันจะไม่ได้งานนะครับ เราก็เสียเวลานะครับ เสียเวลาซ่อม เสียเวลาทำเหมือนแบบนี้นะครับ ถ้าลุย ขี้โคลนนะครับ โซ่ตกแท็กตกนะครับ มันก็จะยากนะครับ บางครั้งก็เสียเวลาเอาขึ้นเป็นวันสองวันนะครับ การรับงานแบบนี้นะครับ รถมันต้องพร้อมจริงๆครับ เราไม่รู้ครับว่าหน้างานเราจะไปเจอ แบบไหนนะครับ ดินลูกรัง ดินแม่รังแบบนี้ครับ ขี้โคลนขี้ตมแบบนี้ครับ น่าจะลงมาอัดจาระบีหรือเปล่าครับ น่าจะพักแล้วนะครับ โอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิป ขอโทษนะครับทำคลิปให้ท่านผู้ชม รับชมอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ